ของโยมอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋ออ๋อโอเค
เรื่องของรูปเสียงกลิ่นรส แล้วก็สัมผัส ใจนึกคิดนี่นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเห็นรูปสวยเนี่ยนะก็เกิดความ
อือฮึ
ความรักความพอใจ
อ่าฮะ
นี่เราเอาคำว่า นี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวเรามาพิจารณา
อืม อืม
และไปเห็นเสียงที่ถูกตำหนิเราเราไม่พอใจ
อือฮึ
เราก็เอา คำว่านี่ไม่ใช่ของเราเสียงไม่ใช่ของเรา
อือฮึ
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเรา ถ้าสมมุติว่าเราไป เห็นกลิ่นเหม็น เราไม่พอใจ
อือฮึ
เราก็เอาคำว่า นี่ไม่ใช่ของกลิ่นไม่ใช่ของเรา
อืม อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเรา
ใช่
นี่ผมอยากเรียนถามว่ามันมันเป็นวิปัสสนาไหมหรือมันเป็น จิตเราอยู่กับกายไหมเนี่ยครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วมันมีทางที่จะจะหลุดพ้นอะไรไหมหรือยังไงครับขอเรียนถามครับ
อ๋ออ๋อ เอ่อการใช้หลักการเนี้ย นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย ในบาลีพุทธเจ้าใช้คำว่าเนตังมะมะแปลว่านั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ของเรา โยมไปดูได้ว่าสามคำนี้ไม่มีใน อภิธรรม อภิธรรมที่สิบสองเล่มของพระไตรปิฎกโยมเสิร์ชไปจะไม่เจอสามคำนี้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกไหม ดังนั้นจะอยู่ในแต่สุตตันตปิฎกเพราะสามคำนี้เข้าใจยาก มันจะเลยมันจะผ่าน ดังนั้นเขาจะสอนกันสุดแค่อนัตตา แต่ในพระสูตรเนี่ยโยมจะเห็นว่าพระเจ้าตรัสต่อจากอนัตตาคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา มันจะต้องสรุปอนัตตาได้ว่าเห็นอนัตตาแล้วยังไง เห็นอนัตตาแล้วจะเห็นสามตัวนี้ นะ จะสรุปได้ว่ามันกับเราเนี่ยไม่ใช่ตัวเดียวกัน ปฏิปทาเนี่ยพระเจ้าเรียกเป็นปฏิปทาอันหนึ่งเลย เรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะ สักกายะหรือสักกายันตะ ความเข้าไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนเนี่ยจะหมดไปเพราะ ปฏิปทาตรงนี้ นะ ทีนี้ถามว่า โยมถามว่าใช้ตรงนี้เลยได้ไหม ต้องไปดูว่าผู้เจ้ามีสอนไหมว่าใช้ตรงนี้เลยได้มี นะ คนที่ใช้ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนี่ย ผู้เจ้าเรียกพวกนี้ว่าพวกยิงไกล เปรียบเหมือนเหมือนนายขมังธนูเนี่ย นะ พวกยิงแม่นหรือยิงเร็วเนี่ย พวกนี้คือเห็นเกิดดับเห็นอริยสัจสี่ พวกนี้เรียกพวกยิงแม่น พวกยิงไกลเนี่ยพวกนี้เห็นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา ท่านโยมสามารถใช้ปฏิปทาตรงนี้ มาในการประพฤติปฏิบัติตั้งแต่แรกได้เลย นะป้อนสัญญาเข้าไป เจอรูปก็นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณากายก็กายไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ป้อนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้อยู่เรื่อยๆเหมือนโยมป้อนว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดมันดับ ถามว่าการป้อนตรงนี้เสียหายไหมไม่เสียหาย ผู้เจ้าเรียกว่ามันเป็นสัญญาที่เป็นส่วนประกอบแห่งวิชา ป้อนสัญญาตรงนี้ได้ประโยชน์ วิชาความรู้จะเกิดขึ้นเข้าใจไหม นี่พระสูตรทั้งนั้นเลย นะ ผู้เจ้าตรัสไว้หมดเลย นะซึ่งอันนี้ก็อยู่ในจักรพระโอษฐ์ห้าเล่มนี่แหละ นะอ่า
และอันนี้ หมายถึงว่าถ้าเราใช้ คำนี้แล้วมันทำให้จิตเราอยู่ในกาย จิตเราอยู่ในกายอยู่ใช่ไหมครับ
เอ่อจิตอยู่ในกายไหมเนี่ย คือการที่ การตั้งจิตเนี่ยผู้เจ้าให้ตรัสตรัสไว้เนี่ยก็คือตั้งไว้ในกายเวทนาจิตธรรม สี่ฐานนี้ได้หมด เรียกว่าที่เที่ยวของจิต นะ ให้เธอเที่ยวไปในวิสัยที่บิดาของตนเองเที่ยวไป คือเที่ยวไปในสติปัฏฐานสี่ นะถ้าไม่อยู่ในกายให้อยู่ในเวทนาให้อยู่ในจิตให้อยู่ในธรรมกายกายคตาสติผู้เจ้าแบ่งอีกห้าอีก โยมพิจารณาอสุภะนี่นี่ก็เป็นกายคตาสติอานาปานสติก็เป็นกายคตาสติเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ผู้เจ้าก็ตรัสว่าเป็นอานาเป็นกายคตาสติ นะ ทีนี้เวทนาเป็นอย่างไร การทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกอันนี้ เป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย หรือโยมเห็นพร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารทำจิตตสังขารให้ลำงับ นี้เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาเป็นยังไง นั่งรู้ลมหายใจนี่ก็เป็นจิตตา ได้เหมือนกัน เพราะเรารู้ผู้เจ้าบอกถ้ารู้ว่าจิตกำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาละ ทีแรกเราจะเห็นแค่ลมต่อไปเราจะรู้จักว่ามีจิตรู้ลม และเพ่งดูจิตที่รู้ลมอยู่นี่เป็นจิตตานุปัสสนา ผู้เจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ อานาปาคือการรู้ลมเนี่ยมีไม่ได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นะ ธรรมานุปัสสนา คือภิกขุนั้นตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยง ความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืน จิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเนี่ยจำแนกไปอีกเยอะ เยอะมากเลย อันนี้บอกตัวหลักๆที่พระองค์เนี่ยใช้ลมหายใจเป็นตัวบอกสติปัฏฐานสี่ นะ อ่า บอกเข้าใจไหม ซึ่งเราใช้เนตังมะมะเนี่ยเราจะอยู่ในส่วนของธรรมานุปัสสนา ก็ได้ มองเห็นเรื่องของการไม่เที่ยงการจางคลายจับแต่ประเด็นนี้ นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ พิจารณาธรรม ธรรมในธรรม นะ
ขอขอเรียนถามเพิ่มเติมนะถ้าสมมุติว่ากลางวันนี้นะเราทำทำงานทำอะไรไปเนี่ยแล้วก็พิจารณาอันนี้ ไปนะคือตาไปเห็นรูปสวยแล้วก็ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ตัวเรา แล้วไปเห็นเสียงตำหนินั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรานี่ตอนกลางคืนนะฮะเรา มานั่งรู้ลมเงี้ยนะฮะ แล้วตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเราก็มานั่งรู้ลมอย่างเงี้ยถือว่าไปทางเดียวกันไหมครับ
ได้หมดอยู่ นะ ตรงไหนก็ได้มันเป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติได้หมด สาธยายธรรมก็เป็นหนทางเข้าสู่วิมุตติ แสดงธรรมก็เข้าสู่วิมุตติได้เป็นข้อปฏิบัติเหมือนกัน พุทธเจ้าบอกขณะที่แสดงธรรมคนที่ยังไม่ได้บรรลุธรรม ก็จะเกิดความเข้าใจในอรรถในธรรมไปพร้อมๆกันกับที่แสดงให้เขา ถ้าเขาแสดงในคำของตถาคตนะเพราะคำตถาคตจะเชื่อมโยงกันหมด เขาจะเกิดความเข้าใจในอรรถในธรรมไปพร้อมๆกัน ฟังธรรมก็ได้แสดงธรรมก็ได้ สัจชายะสาธยายธรรมก็ได้ แต่ต้องสัจชายะในคำตถาคตนะ จะเกิดความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรมเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น เข้าวิมุตติได้ นะ คิดตรีตรึกในธรรม นะ ทำสมาธิได้หมดเลย ดังนั้นแต่ละอันที่โยมบอกมันเป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติได้ ไม่มีผิดเลย สติปัฏฐานสี่โยมจะอยู่ฐานไหนก็เข้าวิมุตติได้หมด สมบูรณ์ในตัวมันเอง พุทธเจ้าอธิบายเองกายานุปัสสนาอย่างเดียว เป็นเหตุให้สติปัฏฐานบริบูรณ์เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ ย้อนกลับมาอธิบายใหม่ ขณะที่เธอเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็จะเป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ ย้อนกลับมาพูดจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานใหม่เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิชาวิมุตติบริบูรณ์ และสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองทั้งหมดถึงวิมุตติได้หมดเลยเพียงข้อเดียวก็ได้ นะ นี้พระเจ้าทรงตรัสไปเองพระสูตรนี้ค่อนข้างยาว นะ
ครับแล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนะถ้าสมมติว่าเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสนะถ้าเราเอามาพิจารณา ทั้งวันหรืออะไรที่เราทำงานนี่ก็ มันมันจะเกิดเป็นเป็นนิสัยหรือเป็นอะไร ติดตัวไปไหมหรือยังไงครับอันนี้
การพิจารณาธรรมมากเกินไปเนี่ยผู้เจ้าบอกจะฟุ้งซ่าน นะกายจะอ่อนล้าจิตจะอ่อนเพลียผู้เจ้าให้ทำสมาธิด้วย นะวิธีในการแก้ นะความฟุ้งตรงนี้ นะ เมื่อเธอตรึกตามตรองตามซึ่งธรรมเนี่ย ทั้งวันเนี่ยพระองค์บอกพระองค์ไม่เห็นโทษมันหรอก แต่กายจะอ่อนล้าจิตจะอ่อนเพลีย นะ ผู้เจ้าก็ให้มาทำสมาธิ นะตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวละการเพ่งอนาศัยอารมณ์ต่างๆเสีย เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่คือหยุดคิดบ้าง หยุดให้จิตมันทำงานมันทำงานมากไม่ไหว นะ
กราบขอบพระคุณครับ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ